มาแล้วมาลำวงแล้วมาเดินจงกรมในดงชะบา
ร้าน DNA SHOP บริการรับฟาร์มแมปต่างๆ เช่น Blox Fruits โลกุนแมสตี้โบคุโน Roblox ไอกูนเอ็กและในอนาคตจะมีเพิ่มอีกเรื่อยๆ ปลอดภัยไม่เกรียน และได้คะแนนรีวิวจากผู้ปั๊มจริงถึง ห้า คะแนน ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Extraordinary Adventure นะครับ วันนี้จะมารีวิว stand ที่มีชื่อว่า White Cake นะครับผมนะ ซึ่ง stand ปัจจุบันตัวนี้คือไม่สามารถหาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ก่อนที่เราจะเปิด stand ให้ทุกคนดูนะ โอเค กดตัว Q ครับ stand ก็ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะมีเค้กตรงไหล่สองข้างนะครับผมนะ โอเคมา เรา passive ของตัวนี้นะครับคือเอ่อการต่อยหรือพวก skill ต่างๆนะครับ หน้าน่าจะมืดแล้วก็บาง skill ก็จะทำให้ทุกคนหนืดแล้วหน้ามืดด้วยนะครับผมนะ โอเคมา normal kick ครับ นี่ normal kick damage จะสิบห้านะครับ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นติดสถานะหน้ามืดแล้วก็หนืดด้วยนะครับ หรือเดินช้านั่นแหละแบบนี้ครับ เดินช้า เห็นไหมจะประมาณนี้เลย แล้วก็ตัว E นะครับ จะเป็นท่าอ่าท่าต่อยรัวปกตินะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นติดสถานะหน้ามืดด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ตัว R นะครับ ก็จะเป็น skill Strong Punch นั่นแหละ เนาะ อืม แบบนี้ damage เจ็ดสิบห้า นะครับ ตายเลยเนาะ ติดสถานะหน้ามืดเหมือนกันนะ skill นี้นะฮะ แล้วก็ตัว T จะเป็นท่าเหมือน Over Heaven นะครับนะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ นี่ ทุบพื้นนะครับ damage หกสิบห้า นะครับผมนะ ก็ทำให้ผู้เล่นติด stun นะครับ แบบนั้น นั่นเองนะ แล้วก็ตัว F นะครับ จะเป็นการปิด stand ผู้เล่นนะครับ แบบนี้ ก็ผู้เล่นก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เวลานานพอสมควรเลยนะฮะ ประมาณ สิบห้า วินะครับผมนะ ถือว่าดีนะครับ จะเป็นการปิดทุกอย่าง แล้วก็ตัว H ก็เหมือนกัน ก็จะเป็นการปิด stand เหมือนกัน แบบนี้ นี่แบบนี้ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ปิด stand เหมือนกันนั่นแหละเนาะ ก็ skill จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว White Cake นะครับผมนะ โอเค วันนี้เรามารีวิว สอง ตัวนะครับ ก็รีวิว White Cake กับ Silver Chariot Requiem นะฮะ โอเคป่ะ ตัวนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ไม่ขอสอนการทำละกัน เพราะว่าปัจจุบันหาไม่ได้แล้วนะครับ โอเคป่ะ ไปตัวที่สองกันเลยดีกว่า โอเคนะครับผมต่อไปก็จะเป็น Silver Chariot Requiem นะครับผมนะก็ รูปทรงของโมเดลของแบบนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ตัวสีดำแบบนี้เลยนะ นะครับมาเดี๋ยวเรามาอธิบาย passive กันก่อนนะครับ passive แรกนะครับผมจะเป็น passive การลดความเร็วหรือการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ก็จะเดินเคลื่อนที่ช้ากว่าปกตินะครับผมนะ ก็ไหนพายลองเดินดิ เดินปกติเห็นไหมครับเห็นไหมเขาจะเดินเร็วกว่าเรานะครับ อันนี้เป็นเสียงจาก stand ตัวนี้นะ ซึ่ง เสียงไม่รู้เป็นเสียงเพลงมันดังหรือเปล่านะครับนะ แล้วก็ passive ที่สองครับ คือเราสามารถมองเห็นการตัดเวลาของคีคิมสันได้นะครับผมแล้วก็ ตอนตอนหยุดเวลาเนี่ยเราสามารถเดินในเวลาได้นะฮะนี่คือข้อดีของตัวนี้นะครับผมแล้วก็พร้อมกับความอึดนะครับไหนลองตีมาซิความอึดจัดมา เห็นไหมอึดมากนะครับ damage สองกว่าเอง สองจุดสี่ อะไรก็ไม่รู้ ยี่สิบสี่ ครับสูงสุดของตัวนี้เลยนะแม่สุดยอดจริงๆความอึดนี่มันอะไรกัน นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันเลยดีกว่านะครับเริ่มจาก normal punch กันก่อนนะครับ normal punch นะครับก็ damage จะหมัดละร้อยเลยนะครับแบบนี้เห็นไหม หมัดละร้อยเลยนะครับนี่นี่หมัดละร้อยนะครับโคตรโกงนะฮะตัวนี้สุดยอดจริงแล้วก็ตัว E นะครับก็จะเป็นโซ่ deformation นะครับก็จะเป็นการสลับร่างวิญญาณเนาะถ้าใครโดนไปเนี่ย damage ก็จะแรงพอสมควรเลยนะครับ นี่ damage ก็จะประมาณนี้ นี่สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะถือว่าแรงพอสมควรเนาะส่วน skill ตัว R นะครับจะเป็น skill one shot นะครับผมนะก็ reset มา คือ skill เนี้ย one shot แน่นอนครับ damage สามร้อยนะครับผมนะ พอโกงพอสมควรเลยนะครับ นี่มา ตัว R นะครับ แม่เดินช้าจัง จะประมาณนี้เลยอืม damage ห้าร้อยเลยดิห้าร้อยเลยนะครับแรงมากนะครับตัวนี้ นะครับผมนะแล้วก็ตัว F นะครับก็จะเป็น skill เอ่อวิ่งนะครับนะก็ ทำให้ Chariot ของเราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ภายในเวลาห้าวิเนาะก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าน่าเห็นไหมหมดแล้ว ประมาณห้าวินะครับผมนะ โอเค แล้วก็เงื่อนไขการทำ Silver Chariot เนี่ยเดี๋ยวเราไปบอกกันเลยดีกว่านะครับไป โอเคนะครับวิธีการทำ Silver Chariot Requiem นะครับก็ง่ายๆเลยเนาะให้เราหาหมวก ของ Silver Chariot Requiem นะครับเป็นหมวกดำๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับแล้วก็โอกาสเกิดของหมวกอันนี้เนี่ยคือเกิดทุกหนึ่งวินะครับหนึ่งวินะแล้วก็หนึ่งในเก้าแสนนะครับใช่ครับหนึ่งในเก้าแสน ผมพูดไม่ผิดหรอกครับโอกาสหนึ่งในเก้าแสนนะครับผมนะแล้วก็วิธีการใช้งานของมันเนี่ยคือห้ามมี stand นะครับแล้วให้เราใช้หมวกนะครับเราก็จะได้เป็น Chariot Requiem เลยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมสักศูนย์ไลค์ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all.